อุ้ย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 ชิบหายแล้วกูโดน first blood เฮ้ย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 อุ้ยมาใกล้ๆหน่อย เอาชิบหาย มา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  พร้อมนะ อ้าว กลับกันเถอะ ปึ๊บ โบ๊ะอ้าว ไอ้ยะอันไหนลองกดอีกที กดทีเดียวแล้วก็พุ่งไปข้างหน้า กดทีเดียว อุ้ยได้โอกาสแล้วพี่จะไปแล้วพี่จะไปแล้ว ฮึบ เออเออได้แล้ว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  เอาไม่มีแล้วเหรอตรงนั้นอะอะไรอะ เฮ้ย ยากอะ เฮ้ยสักวันพี่อาจจะเป็นเมนบิแจนก็ได้นะเว้ย อ้าว ปะโต๊ะ โอ๊ย เซ็งกับการกด ulti ของตัวเองเอ้ยอย่างน้อยพี่ก็เติมเลนนะเว้ยเฮ้ย อ้าวอะไรชนหินเหรอ เฮ้ย เห็นบ้งๆอย่างเงี้ย เออ โอ้ยบังคับยากว่ะ หาพี่แม่นดีกว่า มันไม่มีอะไรแล้ว <laughs> โห ขับแบบนี้พี่ว่าไม่น่าจะได้ไปขับขี่นะ นี่โดนรถชนในมุง ชนระยะประชิด อู้ โอ้โหอันนี้ไม่สวยอันนี้ไม่สวยเห็นนะ <laughs> ต้องเห็นสิแหม เฮ้ยชิบหาย โอ้ยเขาว่ากะจะมาทำเลนใช่ปะล่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมาเราก็กะว่าจะแบบ ขี่รถหนีเลย มันไม่เป็นไปตามแผนน่ะ อุ้ย อุ้ย จะรั่วบิแจนตายเจ็บ damage ที่มองไม่เห็น เฮ้ยไม่เอาคาเฟนี่ไม่เอาคาเฟนี่ ผมไปด้วยอ้าว โอ้ยขับยากขับเย็นเหลือเกิน เออ เฮ้ย นี่จะทำพี่แม่นเหรอเป็นไงเป็นไงใส่ทุก skill ที่มี อุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นแบบของเถื่อน ใบขับขี่แบบซื้อมา ไป อุ้ยไปไหนดีวะ เข้าทำไม คาเฟ่มึงโดนแน่ <laughs> คุณไปขอโทษไป
まったばかり俺のコースじゃ追いつけないぜ。
โอ้ไปแล้ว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 มง โดนตุ้มไป โอ้ย โบ๊ะ โบ๊ะเหมือนกันน้องยุ้ยสวัสดีค่ะ ถ้าโดนโดนเท่าไหร่ด้วย
勇敢で屈しない者に
ประเด็นคือขับไม่ดีไง
主人公のオーラは
ก้อนหินมันเยอะอ่ะ อ้าว เอาอีกแล้วกู โอ้ยปวดหัว เฮ้ย ปวดหัวกับบิแจนตัวนี้จังเลยวะ
まだ始まっ俺のコースじゃ追いつけないぜ。
เสี่ยงแล้วเนี่ย ไปล่างดีกว่าล่างล่างล่างมันมีอยู่ตัวนึง พี่เห็นตัวนึง แต่ไปไหนแล้ววะ ไม่มีแล้วหรอ
次の話はまだレール段階らしい。
ไปแล้ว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  อ้า แล้วจะวนยังไง หน้าที่เรา
話題独占。これが超人気選手の実力。
หน้าที่เราแล้ว เออ เออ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  ป้อมตีป้อมตีตีป้อมคุณใส่แล้วที่แหวงนะคะ ความบันเทิงแล้วความบันเทิง ตุย14บิแจนประเทศไหนก่อน นี่นะทุกคนนะ มันจะได้ตั๋วอันนี้เพิ่มขึ้นอีก100ใบนะ เนี่ยตรงเนี้ย ก็คือทุกคนเข้าไปที่ตรงนี้ หน้ากิจกรรมใช่ไหม จากนั้นอันที่3 เสร็จเราเลื่อนลงมา แลกไอเทม โค้ดที่เป็นหน้าอลิส จากนั้นคลิกเลย คลิกเลยแล้วก็เอาโค้ดที่พี่วางไว้ให้อ่ะ มาวาง อันนั้นมันจะเป็นคำว่า บิแจน บิแจน ฟรี แล้วก็100แลกโค้ด แต่พอดีว่าพี่วัวแลกไปแล้ว แล้วก็ไปรับในกล่องจดหมายนะ มันจะได้รับเพิ่มอีก100